ลิเวอร์พูลต่อไง
หนักอยู่นะ
ใช่ โปรแกรมต่อจากนี้คือนรกแตก เสมอก็บุญแล้ว ถ้าเสมอก็ไม่น่าถ้าจะหลุด top แปด
อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ มาเจอกันในใน Live ก่อนเกม เอ่อ ที่เชลซีจะเจอกับนาโปลี มีเวลาอยู่ประมาณเล็กน้อยฮะ สักสิบนาที ไม่เกินนี้เพราะว่าเตรียมภาคแล้ว จริงๆไม่คิดว่าจะมาแหละ แต่ว่าเห็น line up แล้วก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะครับ นะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ ดูจาก line up วันนี้เรามีเซนเตอร์แบ็กแค่ ตัวเดียวก็คือ เอ่อโฟฟาน่านะครับเอ่อภาคคู่ไหนภาคบาซ่าครับนี่ภาคบาซ่า เอ่อคูคูเรย่าโฟฟาน่าแล้วก็กูสโตน่าจะเป็นแบบนี้ในเว็บไซต์ยูฟ่าจัดแบบนี้นะครับ ขวาเนี่ยเป็นเอสเตวาลเป็นวิงวิงขวา แล้วก็มีอังเดซันโตสวิงซ้ายคืออาจจะมั่วแหละแต่ดูแล้วดูแล้วอาจจะเป็น อาจจะเป็นคูคูเรย่าโฟฟาน่าเจมส์แล้วก็กูสโตเอาเจมส์ไว้เล่นตรงกลางแล้วตอนตอนที่เปิดเกมบุกอาจจะเหลือหลังแค่สามตัวก็คือเหลือเอ่อคูคูเรย่าโฟฟาน่าแล้วก็รีสเจมส์นะครับก็คือเหลือหลัง ตอนตอนบุกก็เป็นหลังสามแล้วก็ ดัน มาโลกุสโตเข้าไปในตรงกลางร่วมกับอันเดซันโตสแล้วก็มอยเซสไกเซโดแนวรุกก็เนโตเอนโซเอสเตวาลแล้วก็จอเปโดรส่วนนาโปลีเนี่ย โอเคอเล็กซิเบเร่กลับมาแล้วเพราะว่าก็กลับมาแต่เกมสัปดาห์ก่อน เอ่อ เอ่อวันย่ามิลินโควิชซาวิชไปเจ็บด้วยนะครับเจ็บนะฮะ ที่เหลือก็เอ่อฮวนเฮซุสบวนจอโนดิโรเรนโซตามนี้เลย ขวาสปีนัสอ่าซ้ายขวาสปีนัสโซล่าซ้ายเป็นเมเทียสโอริเวร่าก็ถือว่าพลิกโผโอริเวร่าวันนี้ได้เล่นตรงกลางลาบอตก้ากับแม็กโทมิเนอยู่แล้วนะครับแนวรุกเอลมาสกับไอเฟอร์การ่า นักเตะดาวรุ่งแล้วก็หน้าเป้าเป็นราสมุสฮอยลุน อย่าเพิ่งใส่เสื้อเชลซีนะช่วงนี้ใส่เสื้อ พี เอส วี วันนี้ นะ เอ่อ ขอติดหนึ่งในแปด ถ้าเสมอมีโอกาสนะครับแต่ดูแล้วบาซ่าไม่ยากทุบโคเปนเฮเกนแน่นอน บาซ่าเนี่ยทุบโคเปนเฮเกนแน่เพียงแต่ว่า คือบาซ่านะติดหนึ่งในแปดแน่แหละไม่มีปัญหาประเด็นคืออ่ะถ้าลุ้นก็คือมีมีเปเชกับนิวคาสเซิลที่ ที่ตัดกันเองนะครับอืม พี่ภาคบอลจบแล้วครับยังไม่จบดิครับยังไม่เตะเลยฮะขอบคุณคุณคิดศักดิ์ด้วยนะครับ อาชรีขอบคุณมากนะฮะใครอยาก donate ก็ Super Sticker Super Chat หรือว่า Super Thanks ถ้ายุคมาเรสกาอะไรฮะ เอส เจ ซับไม่ได้ลงแน่ อ๋อเอสเตวาลฮะเอสเตวาลเอสเตวาลได้เล่นในเกมนัดที่แล้วเกมนี้ได้เล่นต่อเนื่องนี่ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับอืมอธิบายตำแหน่งหน่อยน่าจะเป็นคือจากเว็บไซต์ยูฟ่าไม่น่าจะเชื่อถือ ขอบคุณวิลสันด้วยยุคมาเรสกาเอสเตวาลไม่ได้ลงเล่นเต็มนัดที่แล้วเอสเตวาลนัดที่แล้วเล่นเจ็ดสิบห้านาทีนัดนี้ไม่ได้เล่นแน่ถ้าเป็นยุคมาเรสกาแต่เด็กมันกำลังมั่นใจครับพอเด็กมั่นใจอ่ะต้องเอาลงเล่นไปก่อน นะครับ เด็กมันกำลังมั่นใจ คือถ้าดูจาก line-up ผมว่าเชื่อเชื่อเว็บไซต์ ผมได้ข้อมูลเอามาจากน่าจะยูโรยูโรสปอร์ตหลายๆเว็บก็ก็ตีแบบนี้ครับว่า ว่า หลังสี่คูคูเรย่าโฟฟาน่าแล้วก็เจมส์คืออาจจะใช้คือด้วยความเขาคงมองว่า ตัวรัสมุสฮอยลุนอาจจะรับมือกับคนเดียวไหวอ่ะ ใช่ผมว่าเวลาบิวใช่ครับเวลาขึ้นมาเวลาเปิดเกมบุกก็เอากุสโต invert เข้ามาแน่ นะฮะแล้วก็หลังสามเป็นคูคูเรย่าโฟฟาน่าเจมส์แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีความกังวลในเกมนี้ก็คือ ผมมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้มีตัวป้องกันลูกกลางอากาศอย่างสกอตแม็กทูมิเน่เลยอืม คือถามว่าเราชนะได้ไหม จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่นาโปลีกำลังเป๋นะอันนี้ว่าตามตรงแต่อย่างที่เคยบอกในสถิติไปว่าในในคลิปวิเคราะห์ไปว่า ฝั่งของนาโปลีไม่แพ้ในบ้านมาปีหนึ่งอะ แล้วนาโปลีอยู่ในสภาพที่ ต้องใช้คำว่าหมาจนตรอกนะครับคือถ้านาโปลีแพ้ตกรอบถ้าแพ้นะ อ่า ถ้าแพ้ตกรอบมีมีโอกาสที่จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่งเลยแหละเพียงแต่ว่าตัวด้านบนน่ะอาจจะเป็นเนโตเอนโซแล้วก็เอสเตวาล ผมว่าเอาจริงนะ วันนี้ถ้าเราจะมีโอกาสชนะ อันนี้พูดแบบไม่ได้อวยนะถ้าจะชนะนาโปลีได้ เกิดจากการที่เลียมโรซิเนียเอาเอสเตวาลลงเล่นผมพูดเลยจริงๆ เพราะว่าเด็กกำลังมั่นใจแล้วบอลบอลนาโปลีเกมรับมันช้าครับพวกบอนจอโน่พวกอะไรดีลอเรนโซอ่ะ แล้วหลังนาโปลีฮวนเคซุสพวกนี้มันช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาฮวนเคซุสที่ยืนเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายแมทเทียสโอลิเวร่าที่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วไปใช้เอสเตวาวิลเลียนผมว่าดีเลย สำหรับผมผมว่าดี ผมว่าเกมวันนี้มีโอกาสที่เราจะ มีลุ้นถึงสามได้ถ้าเราเล่นแบบไม่กลัวถ้าเป็นยุคมาคือผมยังหลอนยุคมาริสกาอยู่พูดตรงๆ คือบอลเอาชนะคือรู้เลยอ่ะวันนี้บอลบอลกะบุกไปชนะเลยดูการจัดตัวใครคิดเหมือนกันกดหนึ่งนะ อืมใช่นาโปลีเล่นในบ้านดีผมพากนาโปลีมาแต่นาโปลีนัดที่แล้วอ่ะที่บุกไปเจอโคเปนเฮเกนอ่ะ คือมันเห็นได้ชัดว่ามันตื้อคือ คือต้องบอกงี้นาโปลีแกนหลักตรงกลางก็เจ็บ ตรงกลางก็คือแฟรงค์เซมโบอากิซ่าตัวตัดเกมก็เจ็บเขาต้องถอยลาบอตกาไปเล่นกับแม็กโทมิเน่ซึ่งไม่ใช่ธรรมชาติของเขา ถามว่าเควินเดอบรอยมีมีมีส่วนไหมกับการสร้างสรรค์เกมของนาโปลีอาจจะมีส่วนบ้างแต่ผมว่าการขาดพวกบิลลี่กิลมอร์การขาดซาโบอองกิซ่าเนี่ยมันทำให้ให้นาโปลีเหมือน เหมือนบอลไม่ค่อยแบบ คือตัวเจ็บเยอะนาโปลีอ่ะอืมใช่จัดตัวเน้นผลจัดตัวมันจัดตัวดูทรงว่าเหมือนกูเอาอ่ะอืมเพราะจริงๆอ่ะ มันจะประมาทไม่ได้นะครับคือสำหรับผมเนี่ยการเข้าหนึ่งในแปดเนี่ยสำคัญนะฮะอืม นัดนี้พิสูจน์โค้ชได้ไหมผมว่าประมาณหนึ่งนะฟรองประมาณหนึ่งเลย ได้เห็นดูว่าได้เห็นเพราะว่าดูจากการจัดตัวเนี่ย จัดตัว ถามว่าอินดี้ไหมก็แอบนะแต่ผมเชื่อว่าตัวตัวโค้ชเองอะ ตัวเลียมโรซิเนียเองอะ คงต้องอ่านอะไรบางอย่างออกคงต้องดูเทปเยอะจึง ถึงกล้าไม่เอาชาโลบาลงเอาเจมส์เล่น ต้องมีอะไรอืม เพราะฉะนั้นผมบอกเพื่อนๆก่อนตรงนี้นะฮะ ว่าสิ่งที่เลียมโรซิเนียทำวันนี้ถูกหรือเปล่าไม่รู้ผลการแข่งขันเป็นไงไม่รู้ แต่ถ้าทำออกมาแล้ว work ก็บอกว่ากันแต่การจัดตัวแบบนี้ แล้วเจอนาโปลีที่ไม่แพ้ในบ้านมาเป็นปีอ่ะ คนเราคิดภาพถ้ามัน work เนี่ยถือว่าถือว่าเก๋านะกึ๋นนะไม่ไม่เก๋าถือว่ามีกึ๋นแต่ถ้าผลออกมาตรงข้ามนั่นแสดงว่าเลียมโรซิเนียจัดตัวผิดนะ ผิดเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า กังวลนะจากปีนี้ที่ที่ผมบรรยายนาโปลีกับป๋ายาวมาเยอะ ผมมีความรู้สึกว่าผมกลัว กลัวบอลกลางอากาศแม็กโทมิเน่เนี่ย ที่เขายิงประตูได้เยอะ เขาไม่ได้โชว์ลีลามากมายเขาเล่นง่ายแล้วบางทีบอล บอลกลางอากาศของแม็กโทมิเน่ เขายืนตำแหน่ง position ดีอ่ะ คือ position ของแม็กโทมิเน่เขายืนตำแหน่งดีนึกออกไหมอืม เลียมเจออันโตนิโออยากอ่าอันโตนิโอคอนเต้อยากเห็นเหมือนกันบทพิสูจน์สำคัญแต่ช่วงหลังคอนเต้ก็ดูแบบ drop ลงไปด้วยทีมที่ตัวเจ็บเยอะนะครับ ใช่ใช่มงคือมงมงเก่งแต่ว่าถ้าเราดูในรายละเอียดเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องลูกของลูกกลางอากาศกับการยืนตำแหน่งมากกว่าผมว่าเขายืนตำแหน่ง เอ่อมีมุมชนะไหม ผมว่าก็ไม่แน่นะ ไม่แน่เพราะนาโปลีมันต้องเปิดแรกอะนาโปลีมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วอะอืม แม็กแม็กโทชอบเล่นดีตอนเจอเชลซีด้วย เอ่อ ภาคคู่ไหนครับภาคคู่บาร์เซโลนานะครับแต่ก็ต้องดูเชลซีไปด้วยแหละ เมื่อกี้มีใครถามแวบๆว่ากานาโชมีชื่อไหมกานาโชมีนะครับวันนี้กานาโชมีเอ่อ ชาโลบามีแล้วก็พาวเมอร์มีนะครับพาวเมอร์ก็มี มาพี่หลังกลับบ้านไหมครับอ่าหลังเกมอาจจะเดี๋ยวดูอาจจะอาจจะแถวนี้แหละเพราะว่ามัน delay ไปหน่อยแต่วันนี้ห้องห้องภาคเต็มไปหมดเลยอืม เจมส์เซนเตอร์แบ็กเป็นไม่ได้ครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเล่นเซนเตอร์แบ็กจริงๆอย่างที่ว่าหรือเปล่า นะครับ นาโปลียังไม่เคยได้แชมป์ Premier League เลยเลยจะไปกลัวเลยครับใช่เชลซีก็ไม่เคยได้แชมป์กันโชมาก่อน งั้นไม่อย่าไปกลัว นะครับบ้าบอคอแตก อืมอยากเจอครับเอ้านี่ฮะเจอห้องภาคเนี่ยอืม หวังจะไม่โดนเร็วอ้าวห้าสิบแล้วนะ อ่ะก็ลุ้นกันต่อแล้วกันนะครับคืนนี้ นะฮะเชลซีชอบทีมบุกใส่อยู่แล้วเราสวนกลับคือจุดหนึ่ง นาโปลีวันนี้ผมว่าเขาไม่มีทางเลือกเขาอาจจะต้องเล่นเกม บุกหรือเป็นเกมที่เขาไม่ถนัดอ่ะอันเนี้ยอาจจะอาจจะดูลุ้นคือคือพูดตรงผมยังมีความหลอนกับในยุคของ ของของเลียมเอ่อของมาเรสกาอยู่ ซึ่งพอเป็นยุคนี้ผมไม่แน่ใจว่าเลียมโรซิเนียจะเล่นยังไง จากที่เคยเล่นเกมบุกใส่ครองบอลเร็วจ่ายบอลเร็ว ผมเชื่อเกมนี้จะเป็นเกมที่เชลซีจะบุกใส่นาโปลีเดี๋ยวรอดูครับครึ่งแรกจะเป็นไงเดี๋ยวพักครึ่งก็มาเจอกันที่นี่แหละ นะครับ ตลาดแกรนด์อ่ะเดี๋ยวแวะไปแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวภาคบาซ่าก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันพักครึ่งนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวภาคบาซ่าก่อนนะครับอ่ะช่วงนี้ลาไปก่อนครับสวัสดี